มา สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม CBR 650F Limited โครงขาวนะครับผม คันนี้ขายสดอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับ เครดิตดี ออกรถ 13,000 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 4,100 บาท 48 งวดนะครับผม คันนี้เป็นตัว Limited โครงขาวจากโรงงานนะครับ รถสีสวยนะครับ ยางหน้าหลังเลยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แบบนี้เลย ท่อ slip-on นะครับ ติดเพจ Akrapovic นะครับผม เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวหน้าแบบแต่งนะครับ ทรงสามเหลี่ยมนะครับ มีการ์ดหม้อน้ำมาให้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นชิวนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีเป็นครอบถังนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ โซ่สเตอร์ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ผมมีครอบโครงตรงข้างล่างนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ตรงนี้เหมือนมีตำหนิอยู่นะครับ ตรงเครื่องนะครับ แต่แบริ่งสวยนะครับ มีเหมือนเป็นวัดโวลต์ด้วยนะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ อยู่ข้างบนตรงตัวถังนะครับ รถสวยมากนะครับ 135,000 บาทนะครับ โอเค มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัววัดโวลต์นะ คันนี้โหลดหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ตัววัดแบตเตอรี่นะครับ เลขไมล์ 22,000 โลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ 135,000 นะครับ สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ